มามามาเลี้ยงเป็ดกับป้าเร็ว <laughs> เลี้ยงเป็ด ขี้เป็ดทั้งนั้นเลย โอ้โห เดินต้องระวังเลย เห็นไหมนะ นอนกันเป็น ป้ามาลุกแล้ว ที่นอนเป็ดเลยเนี่ย ดูที่ขี้เป็ดเต็มไปหมด นี่ เป็ด มา ลงน้ำแล้ว มันหนาวมั้ง นะ นะ หัวเขียวก็มี หัวดำก็มีเนี่ยมา ไม่มีอะไรให้กินเลยลูก เออ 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 โอ้ อื้อหือ ดูสิ อื้อหือ ดูสิ นอนกัน นี่ไม่มีเจ้าของนะเขาอยู่กันเอง เนี่ย นี่ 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 เอานี่ลูก นี่ลูกมัน เนี่ยลูกมัน แล้วนี่แม่ อันนี้ลูกนี่เล็กๆ งอนยังไม่ขึ้นเลย ขนยังอุยอยู่เลย อืม นี่ เห็นไหม เต็มไปหมด อ๋อ มีคนมาตกปลาตรงนู้น เป็ด นู้นตรงนู้นหัวเขียว เดี๋ยวไปจะซูมให้ดู เห็นไหม ตรงไหน มองไม่เห็น เขาหัวซุก นี่ เดี๋ยวเดินเข้าไปอีกหน่อย พาไปดูเป็ดหัวเขียว เห็นไหม หัวเขียวผมมองไม่เห็น เห็นไหม หัวเขียว ลุกแล้ว มันเป็ดหัวเขียว เป็ดลาย นี่เป็ดหัวดำ คอลาย เนี่ย คอลาย ขา ขาเสียด้วยนั่นน่ะ ขาเจ็บ อือหือ เห็นไหม มีอาหารลูกวันนี้ เดี๋ยว ป้าจะไปทำงานเนี่ย ผ่านมาเจอ นอนกันเต็มเลย ก็เลยเข้ามาถ่าย ไม้ใกล้ขาวหมด ไปแล้วนะจ๊ะ เท่านี้นะ กิ๊บกิ๊บกับกาบ กุ๊บกุ๊บ จุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บ บายบาย